สวัสดีค่ะเบลนะคะผาณิต ฟูกลิ่นก่อนหน้านี้นะคะคือป่วยหนักมากไม่เคยออกกำลังกายไม่เคยดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองมาก่อนเลยค่ะ จุดเริ่มต้นเหรอคะก็คือที่ป่วยหนักเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่เคยดูแลร่างกายไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองมาก่อนกินเที่ยวเต็มที่ใช้ชีวิตเต็มที่ปาร์ตี้ทุกวันตั้งแต่เช้ายันอีกวันหนึ่งเลยค่ะแล้วก็กินอาหารไม่เคยกินอาหารที่สุขภาพดีเลยก็คือแบบกินมาม่ากินอะไรคือดื่มตลอดเลยอะค่ะ ตอนนั้นที่ป่วยนะคะก็เป็นปอดอักเสบติดเชื้อจากแบคทีเรียค่ะจากอาหารการกินพวกสุกๆดิบๆแล้วหลังจากนั้นก็ตรวจพบเจอเป็นไทรอยด์สูงอะค่ะฮอร์โมนก็คือจะทำให้น้ำหนักลดกินข้าวไม่ค่อยได้น้ำหนักลดอย่างเร็วมากแล้วก็หลังจากที่รักษาโรคปอดนะคะก็คือแพ้ยาด้วยแพ้ยาปอดทำให้เป็นตับอักเสบคือเป็นหลายโรคมากเลยอะค่ะใช้เวลาในการรักษาตัวเองคือเรียกว่า1 ปีเต็มๆได้เลยค่ะเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลประมาณ4 เดือน 3-4 เดือนได้ค่ะเข้าออกเคยเข้า ICU ด้วยนะคะเพราะว่าโรคปอดอักเสบเนี่ยแหละค่ะแล้วก็แพ้ยาหนักสุดก็คืออย่างที่บอกว่ากินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คือผอมมากผอมแห้ง เนื้อเหลือแต่เนื้อติดกระดูกอะค่ะสุดในชีวิตเลยอะค่ะเพราะว่าใกล้ความตายอะค่ะคือไม่เคยป่วยหนักแบบนั้นมาก่อนในชีวิตเป็นเพราะสุขภาพด้วยค่ะเพราะว่าไม่เคยดูแลตัวเอง ก็หลังจากวันนั้นก็ตัดสินใจเข้าฟิตเนสเลยค่ะเป็นครั้งแรกที่ออกกำลังกายจริงจังเพราะก่อนหน้านั้นไม่เคยเลยค่ะวันแรกที่มาออกกำลังกายคือไม่มีแรงเลยค่ะทำอะไรไม่เป็นเลย ไม่มีแรงคือเป็นอ่อนเพลียมากไม่มีแรงแค่ถือดัมเบลลูกเล็กๆก็ยังทำไม่ได้คือทำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะแต่ว่าก็ใช้ความอดทนพยายามเริ่มจากคือลุกชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราต้องลุกขึ้นมาสู้กับร่างกายที่ไม่ดีของเรา มาฟิตเนสก็ออกกำลังกาย weight training อะค่ะจะแยกเป็นส่วนๆนะคะแต่ละวันก็คือจะบางวันก็จะเล่นอกเล่นหลังเล่นขาแล้วก็หัวไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตามโปรแกรมที่เทรนเนอร์จัดให้อะค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ออกกำลังกายมาได้ประมาณ1ปีแล้วค่ะเป็น1ปีที่รู้สึกดีมากเลยค่ะจากวันแรกที่แบบว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยทำทุกอย่างคือแค่แบบอย่างมากก็อย่างที่บอกเดินบนลู่วิ่งตามธรรมดาเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือสามารถทำได้หลายๆอย่างมากขึ้นค่ะมาจนวันนี้ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจในตัวเองคือแบบว่าสามารถทุกคนเห็นเราว่าเราแข็งแรงมากขึ้นดูไม่ป่วยอะค่ะ หลังจากออกกำลังกายแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะฟรีเลยค่ะตอนนี้ไม่มีไทรอยด์ก็ค่าไทรอยด์ก็ปกติแล้วเป็นไทรอยด์ไม่เป็นแล้วปอดก็ปกติไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยค่ะภูมิใจมากค่ะภูมิใจกับตัวเองมากทุกวันนี้คือแบบ สุดยอดที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ได้จากความตายอะค่ะเป้าหมายในการดูแลสุขภาพก็คืออย่างที่บอกว่าจะไม่หยุดออกกำลังกาย จะไม่หยุดออกกำลังกายเลยค่ะจะทำทุกวันให้ดีๆขึ้น ยิ่งขึ้นไปให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็อาหารการกินก็คือจะกินให้ดีขึ้นดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆสำคัญมากค่ะคนที่ให้กำลังใจมากที่สุดก็คือครอบครัวเขาก็ให้กำลังใจเราคือแบบว่าให้เราลุกให้เราไม่ท้อแท้คือให้เราไม่อย่ายอมแพ้จนถึงวันนั้นในเมื่อเราเห็นคนที่รักเราเขาให้กำลังใจเราแล้วเราก็ไม่ยอมแพ้ก็เราก็ลุกขึ้นมาสู้อีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิมด้วย การออกกำลังกายนะคะเป็นยาวิเศษเลยค่ะเป็นพื้นฐานขั้นแรกเลยค่ะการออกกำลังกายมันเปลี่ยนชีวิตพี่อย่างมากเลยค่ะหนึ่งทำให้พี่แข็งแรงทำให้พี่มีความมั่นใจมากขึ้นบุคลิกภาพที่ดีมากขึ้นแล้วก็ร่าเริงแจ่มใสมากขึ้นสุขภาพจิตสุขภาพกายดีขึ้นมากเลยค่ะ จากแต่ก่อนที่บอกว่าป่วยเราจะดูท้อแท้ในชีวิตดูเหมือนแบบไม่ค่อยอยากทำอะไรแต่ตอนนี้คือแบบ แอคทีฟมากขึ้นตอนนี้ได้ชีวิตใหม่เลยหลังจากออกกำลังกายคือรู้เลยค่ะว่ามันสำคัญจริงๆก่อนหน้านั้นที่บอกว่าไม่ทราบเรื่องพวกนี้ไม่ได้สนใจ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายไม่มีคำว่าสายเกินไปนะคะอาจจะเริ่มต้นจากการเล็กๆขยับตัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเพิ่มเลเวลขึ้นมาเป็นระดับแล้วก็หรือว่าจะมา ออกกำลังกายที่ฟิตเนสก็ได้ค่ะทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นค่ะเราไม่ต้องรอให้สุขภาพเราไม่ดีก่อนนะคะเพราะว่า อยากให้วัยรุ่นทุกคนก็คือเริ่มออกกำลังกาย คืออย่ารอให้ป่วยอย่างพี่ที่พี่ผ่านมาพี่รู้ว่ามันเป็นยังไงมัน อย่างที่บอกว่าถ้าพี่ย้อนกลับไปได้พี่ก็จะเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นเลยค่ะ ยังไม่มีคำว่าสายเกินไป